สวัสดีครับ ทีมงาน Intrend Design นะครับ วันนี้ก็ พอดีงานเรายังไม่ได้ไปติดตั้งนะครับ งานชุดนี้ก็ติดตั้งที่สยามสแควร์วันนะครับ ก็เป็นงานที่ต้องเขียน shop drawing ขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้าส่งฝ่ายอาคารนะครับ ก็เลยเอาผลงานมารีวิวกัน ก็คืองานตัวเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปติดตั้งพอดีทีมงานประกอบเสร็จเรียบร้อยละ ไฟก็เดินเรียบร้อยละ ทุกอย่างเตรียมพร้อม แต่ว่าลูกค้าขอเลื่อน ก็เลย เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดกล้องหน้าเลย ตัวนี้ยังไงครับคุณตุ๊
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตุ๊ว่าไง
ตัวนี้ครับ
เป็นงานไฟ อักษรไฟออกหน้า
ไฟออกหน้าครับ
มียังไงไหนดูไฟออกหน้าเป็นยังไงครับ ตัวนี้ ไฟแบบไม่มีคิ้ว
ไฟไม่มีคิ้วครับ
เขาทำยังไงครับ ใช้วิธีแบบไหนครับ ข้างหน้าเป็นอะไรครับ
ข้างหน้าเป็นอะคริลิกครับ เรซินครับ
อ๋อ เป็นแบบเรซิน
ครับผม
ชุดนี้ไม่ได้เป็นใช้เป็นอะคริลิกนะครับ ชุดนี้ใช้เป็นหยอดเรซินหมดเลยนะครับ ตัวด้านหน้าก็แบบนี้เลยจะไม่มีคิ้วนะครับ แล้วก็ทำสีอะไรครับชุดนี้
ทำสี rose gold ครับ
ทำสี rose gold
ครับผม
แล้วก็ support ข้างหลังก็ทำสี
ขา support ก็เป็นสี rose gold เหมือนกันครับ
โอเค
ให้เป็นตัวเนื้องานเดียวกันของตัวไฟครับ
สายไฟนี่ออกยังไงครับชุดนี้
เราใช้เดินรางครับใส่รางแล้วก็พ่นสี rose gold ให้เข้ากับเนื้องานครับ
โอเค เพราะว่าจริงๆก็ถ้าเกิดติดในห้างติดโชว์เนี่ย เราก็จะเอาสายไฟไว้ในท่อเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ชุดนี้มันติดอยู่สูงมากนะครับ แล้วลูกค้าก็มองในระยะไกลมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ เราก็เป็นงานงานก็คุยกันเป็นงานงานไปนะครับ อันนี้ก็คือรางไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้รางไฟเพื่อจะต่อขึ้นเสาอีกทีหนึ่ง
รางไฟนะครับ
เป็นแขวนครับ
โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็น ขาสวมตัวในมันนะครับยึดบนเพดานครับบนฝ้านะครับ
โอเค โอเค โอ้พ่นรองพื้นไว้อย่างดีเลยรองพื้นนี่ก็เปลืองมากเลยนะเนี่ย
ส่วนตัวนี้ใช่ครับกันสนิมครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวขารับป้ายครับ เราก็พ่นสี rose gold เหมือนกันให้เป็นสีเดียวกันของป้ายนะครับ
โอเค แล้วก็มีถ้วยครอบใช่ไหมถ้วยสแตนเลส
ครับผมมีถ้วยครอบ ถ้วยเราก็จะเป็นสีเดียวกันหมดครับ
โอเค ก็เตรียมเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงนี่นะครับ ลองดูนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆกำลังจะทำงานลักษณะแบบนี้ก็ หลักๆก็ไม่มีอะไรก็ขา ตัว support ด้านหลังนะครับโดยปกติผมก็จะเน้นให้มันเล็กๆหน่อยจะไม่ได้ทำให้มันใหญ่เพราะมันน่าเกลียดเนี่ยอย่างเงี้ยเอาเล็กๆนะครับแต่ว่าเล็กๆแต่ว่าแข็งแรงนิดนึงเชื่อมแข็งแรงนิดนึงนะครับ จะไม่ได้ใช้เหล็กใหญ่เพราะถ้าเหล็กใหญ่มันน่าเกลียดเราใช้อันเล็กแต่ว่าเราใช้เหล็กหนานะครับแล้วก็ท่อก็ใช้ท่อเล็กๆแล้วก็ใช้ท่อแบบให้มันหนานิดนึงนะครับ ก็ผลงานก็ประมาณนี้ชุดนี้ก็ยาวประมาณ4เมตรได้นะครับเกือบ4เมตรนะครับแล้วก็ขา support เราก็เผื่อว่าเพื่อนๆกำลังจะทำก็เวลาทำผมก็ 1.50 เมตรไปเลย1.50 เมตร 1.50 เมตร 50ไปตัดเอาหน้างานนะครับ ก็เผื่อหน้างานมันเมตรหนึ่งก็ตัดทิ้งไป50เซนได้ไม่เป็นไร นะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสวัสดีครับคุณโต๊ะโอเคไปแล้วครับเดี๋ยว คลิปนี้เท่านี้นะครับเผื่อมีใครกำลังจะทำก็ลองดูนะครับโอเคสวัสดีครับปรึกษาได้ครับสวัสดีครับไปแล้วครับ งาน rose gold นะครับตัวนี้ ดูอีกทีหนึ่งเผื่อมีคนอีกท่านหนึ่งเข้ามานะครับก็เป็นงานไม่มีคิ้วนะครับงานเทเลซินนะครับ โอเคนี่ดูชัดๆเลย ดูใกล้ๆนะครับ ไฟออกจริงๆไฟมันก็จะออกสว่างจัดๆนั่นแหละแต่ว่ากล้องเวลามันผ่านมามันก็จะทำให้ มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับแต่จริงๆไฟออกแสบตาเลยโอเคสวัสดีครับไปแล้วครับ